กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ <laughs> ขอนแก่นครับ ทัวร์นะ ตอนนี้ทัวร์อยู่ on tour on tour ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่คันนะครับ มาหลายคันแล้ว เมื่อกี้นี่แวะเข้าไปที่โรงเรียนนะฮะ น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่า โอ้โห โรงเรียนสามคันเนี่ย คันละ ตกคันละ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เข้าทางไหนเนี่ย โอ้ เข้าทางโน้นนะฮะ เข้าทางโน้น เดี๋ยวนะฮะ สามคันโรงเรียน โอ้โห ค่าเทอมเป็นแสนนะครับ ค่าเทอม แต่วันนี้มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ว่าจะได้ไหมคันนี้ นี่ฮะ ซื้อมาสามทอดสี่ทอดแล้วนะฮะ โอ้ ถ้าได้ราคากันก็ของผมก็เป็นทอดที่สี่นะครับ นี่ฮะ ลงรถซื้อมาจากไหนบ้างนะครับ โอ้โห ฝนตกหน้าฝนครับ อ้าว รถสวยนี่ ท้ายสวยเลย ท้ายสวยเลยครับ เป็นรถอะไรนี่ แอร์หรือพัดลม มาดูกันนะครับ คันนี้ ถือไฟฉายไปด้วย โอ้ แอร์ อุ้ย รถแบบนี้มันสเปคเลยอะ เป็นแบบ เป็นกึ่งนะครับ กึ่งพัดลม กึ่งแอร์ เฮ้ย ทำไมจ๊าบจังเลยอะ ไม่เคยเห็นเลย โอ้โห รถ 10 เมตร 11 เมตรแล้วมั้งนี่ เฮ้ย แปลกแต่จริง อันนี้แปลกแต่จริงครับ สีเต็ม สีเต็ม มาดูหน้าดิ เฮ้ย หน้าก็สวย โอ้ กระจกแตกแล้ว นี่ครับ หน้า ครับ สวัสดีครับป๋า มาดูรถ ดูรถ โอ้ กระจกโดนอะไร งัวชนวะ <laughs> กระจกก็แตก บ่ละ มันถืกขี้หินครับพวกนี้ ถืกหิน ถืกหยังดอน เฮ็ดสีใหม่ แปลงหน้า แปลงท้ายใหม่มั้งนี่ แม่นครับ 10 เมตรบ่ตัวนี้
ครับ 9 เมตรครึ่งนี่แหละ
9 เมตรครึ่ง
ครับ
ข้างหน้าเป็นล้อเหล็ก เปลี่ยนมาใส่ใหม่บ่นี่
นึกว่ามาไสครับ
ผมมาแต่บ้านฝาง มาแต่ขอนแก่น มาแต่เพราะว่าเลาะเบิ่งรถนะ
เออ
มียอภาษีเพิ่งขาด โอ้ มีเดย์ไลท์เลย
เดี๋ยวพวกเขาเพิ่นต่อให้หนังสืออยู่กับผม
บ่
เพิ่นติดต่อนำคน
เพราะว่ามันเป็นบริษัทนี่ยากยากจักหน้อยผมว่า ยากเนาะ เดี๋ยวดู โอ้ ตัวนี้น่าจะเฮ็ดสีมาใหม่มั้งนี่ เฮ็ดสีมาใหม่
เป็นรถโรงงาน
ครับ
ผมก็บ่รู้คือกันตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งทำสีมาใหม่ เปลี่ยนแปลงหน้าแปลงท้าย
แล้วก็ติดแอร์
ติดแอร์
เออ ติด
แต่รถน่าจะเป็นพัดลมมาก่อนเนาะ
แม่น เป็นพัดลมมาก่อน
แล้วเฮ็ดห้องแอร์ใส่
เออ เราเฮ็ดห้องแอร์ใส่
นี่ครับ มันตัวถังมันผุตรงนี้ ภาษีใหญ่
ผู้เจ้าของมันซื้อฮอดกระทะมาพร้อมเลยสี่ลูก
บ่
ครับ กระทะข้างใน
ใส่กระทะ อ๋อ คือสิมาเปลี่ยนข้างหน้า
แม่น เพิ่นอยากได้กระทะหมูน้อย
แม่นครับ พวกนี้มันยังบ่ฮ้อนนะครับ มันบ่มีอย่างใน โอเค มีกระทะ
เพิ่นอยาก โอ้ รอด เพิ่นอยากได้ยาง
งานเก็บสีมา
รุ่นนี้เพิ่นก็เลยซื้อนี่มาพร้อม
ครับ แอร์เย็นบ่
เย็น เอ้ย แอร์นี่ใช้บ่ได้นี่
แอร์ใช้บ่ได้บ่
ก็สงสัยเขาตัดแล้วมั้งครับ ผมแล่นมานี่บ่ได้ทดลองเปิด
เอาบ่
ครับ
เอาขับมา เจ้าขับมาเองเลยบ่
บ่ น้อง น้อง
น้องใช่
น้องเขามาแล้วที่คนที่อยู่ไอ้ที่เราลงเฟซนี่นะ เบิ่งในเฟซติ หรือว่า
แม่นครับ บ่ เพิ่นเลยโทรหาครับ ส่งมา
อ๋อ เออ นั่นแหละ ผู้คนโทรหานั่นแหละ ทำไม
เครื่องโตโยต้า
เครื่องโตโยต้า
ต่อท้ายแปลงมา แปลง เป็นกระจก เป็นแอร์
พอดีโทรศัพท์ผมก็ห่างน้องเลยโทรติดต่อบ่ได้ พอดีก็อยู่มีเบอร์เมีย เนี่ย เพิ่นอุดเนี่ยครับ อุดเหมือนแต่ลอกกาวออก แกบอก
ฮะ
ก็ลอกกาวออก เซาใส่แอร์ คันเฮาสิบ่ใส่แอร์
ลอกกาวตัวใด
เพิ่นติดกาวเด้
กาวอันไหน โอ้ อันนี้เพิ่นติดกาวติ
แม่น
โอ้ คือ
เพิ่นเฮ็ดให้มันเป็นรถแอร์
เปิดบ่ได้เลยตัวนี้
แม่น
โอ้ ยิงซิลิโคนใส่แล้วนี่ คือยิงซิลิโคนใส่หน้าต่างแล้ว
ครับ
คือเปิดแอร์แล้วก็
เปิดแอร์ มันเป็นรถแอร์ไปเลยนะ
ครับผม เอาพัดลมมาแปลงเป็นแอร์
ครับ
แต่ถ้าอยากอันนั้นก็
ฉีกเลยแกบอก
ครับ ฉีกออก แล้วก็รูดขึ้นหน้าต่าง โอ้ ไฟตกแล้ว
โอ้ ฮ้อน
ฮ้อนครับ เป็นเครื่องหน้า
แกขับมาแล้วมัน
โอ้ ที่นั่งเยอะ 10 เมตร ยกสูง เบาะก็โอเค
สตาร์ทดู สตาร์ทดูบ่
สตาร์ทอยู่ครับ เบิ่งเครื่องก่อน โอ้ ตัวนี้หย่อน เอกสาร โอ้ ภายในคอนโซลเนี่ยบ่ค่อยงามปานใด งามแต่ภายนอก ภายในได้เบาะครับ อันนี้ครับ นี่ ก็พอได้ครับ ตัวนี้ นี่ฮะ พัดลมไม่มีตีน นี่ฮะ ขายดีนะนี่ แบบนี้ อยู่ร้านเขาหาได้แบบนี้แหละ ตัวหนึ่งไม่ถูก ใช่ถูกๆ นี่ 2-3 พันนะนี่ ผมเห็นเขาขายนะ 2,000 กว่า เป็นอีซูซุนะครับ แบตมีอยู่ติ คือว่าเพิ่นว่ามันได้พ่วง
บ่มั่นใจ มีอยู่มันว่าแบต แต่ว่ามันบ่มั่นใจสตาร์ทติดบ่ แต่ว่าตอนขี่มามันเฮา มันสตาร์ทกันแล้วนะ
6 HE 6 HE ขับมาแต่พิษโลก หกเกียร์เนาะปะ
แม่น หกเกียร์
หกเกียร์ เอาลอง
เกียร์เจ็ดถอย
ลองสตาร์ทนะครับ มีน้ำมันเครื่องมีหยังบ่นี่
มีขี่มาจอดไว้ซื่อๆ
สตาร์ทฟังมันได้ปะ น็อตหายตัวหนึ่ง ขาดคาป่ะนี่
คือจอดปั๊บเนี่ย เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย รถนี่ จอดไว้ใต้ดิน เพิ่งจอดเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเพิ่มเติม นอกจากเอาตอนที่เฮาเอามา
ครับผม
เขาว่าเกียร์มันอยู่ต่ำๆ นี่แสดงว่าว่างแล้วมั้ง
อืม
กัดแตะก็แสดงว่า
เปิดปอกแป๊ก มันมีปอกแป๊กตัวนั้น
ใช่
นั่นครับ โอ้ บ่ได้ปิดปอกแป๊กตัวนั้น
ฮะ
ปอกแป๊กบ่ได้ปิดไว้ เบิด เออ
อ๋อ
ต้องปิดตรงนั้นไว้ ไฟเบิดแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
เปิดสตาร์ทดู
ซ้ำนี่ โอ้ เหมือนดีๆ อะ
ยกขึ้นสูงๆ ดูครับ
สุดแล้ว
ปิดดู ยกขึ้นดิ อ๋อ เพิ่นสตาร์ทเพิ่นบ่รู้ตัวนี้
แสดงว่าไอ้แก ไอ้คนที่โทรหานั่นน่ะ แกเป็นคนขับมาเองพอดีผม
เพราะว่าปกตินี่มันต้องปิดปอกแป๊กทุกครั้ง ถ้าปิดสวิตช์คือปิดปอกแป๊ก เพราะว่าไฟมันทำงานอยู่
อ๋อ ไฟมันไปเรื่อยๆ อยู่ติ
แม่นครับ โอ้ เอาเปิดมาเลย โอ้
เดี๋ยวมึงดู ผมก็ว่า โอ้ย คือพอดีมาทันกัน กำลังสิออกไปรับเด็กน้อยนักเรียน
โอ้ รถ
ผมกัน อีกรถตู้
อ๋อ
โอ้โห มี
โอ้ มันฟังเสียงบ่ได้เนาะ
แต่ว่าเว้าเรื่องเสียงนี่ ให้ว่าได้ฟังตอนที่มันเอาอันนั้นน่ะ มันนิ่มอยู่
ครับ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเสียงเครื่องนี่นิ่มอยู่
เอาไฟมันมีอยู่เด้ปะ
ฮะ
โอ้ มันบ่มีหน่วยหนึ่งนี่ หน่วยหนึ่งมีอยู่ นี่ หน่วยหนึ่งมีอยู่ หน่วยหนึ่งบ่มี อ๋อ หม้อแบตก็บ่แม่นของมัน หม้อแบตอันนั้น ชุดทิฟฟี่ ถังน้ำมัน คัสซีหน้า 8 อ๋อ ไม่มีชุดทิฟฟี่ ตัวนี้เป็นถังแบบไล่ใส่ อ๋อ เอกสารที่เพิ่นส่งให้แล้วติ บริษัทมันยากยาก มันบ่คือเฮือนคน เฮือนคนมันยังง่าย ครับ โอ้ ไม่ได้ฟังเสียงเลย อันนี้ เกียร์ 195 มาเนี่ย จะทำสีใหม่ แปลง พัดลม อันนี้เป็นสายน้ำมัน อ๋อ
มาคนเดียวน่ะ
มาคนเดียวครับ สิไปหาเด็กน้อยบ่บัดนี้
แม่น พอดีเอาไปเอางัวกินน้ำว่างั้นน่ะ แล่นเข้ามาพอดีว่าอยู่ว่ารถ พอดีว่าเพิ่นสิมาเบิ่งรถพอดี เอ้า
ครับ
เดี๋ยวเอารถตู้จอดก่อน
เอา
ที่สวนกันว่างั้นล่ะ